ดูค่ะ จุกจุกเอาห่อกับใบชะพูเนี่ยแบบนี้เลยทุกคนค่ะ มันเข้ากับใบชะพูนะคะ อันก้อยไข่มดแดงเนี่ย อืม อืม หอมมากทุกคน หอมเยี่ยวแม่เป้ง หอมใบชะพูเข้ากัน ดู จุกจุก ก้อยไข่มดแดง มื้อนี้สิก้อยไข่มดแดงพี่น้องเบิ่ง อันนี้มดแดงลุงนะคะ ซื้อมานะพี่น้องนี่ไม่ได้หาเองนะ หายากนะคะ ทุกวันนี้โอ้ยแม่เป่งไตงอมงอมอยู่ พี่น้องคะเขาเจ้าขายนี่ ใบตองนี่ขายหาสิบบาทนะคะ ลุงซื้อมาหนึ่งร้อยบาทได้สองใบตองพี่น้องนี่ อันนี้ใบตองที่สองนะคะ หาเองไม่ค่อยได้แล้วค่ะซุมือนี้หาก็ยาก อันสีดับเพี้ยวเบิดล่ะเขาเจ้าพากันเอาไอ้นั่นไหมคะก็เอาแป้ง เอาแป้งไปโห้ยอันเวลาเขาเจ้าหาไหมพี่น้อง เสร็จแล้วแป้งมันเข้าตาเขาสอนแป้งมันสิเข้าตาพวกมดแดงสิไหม ที่นี่กะ กะสิดับแนวพี่น้อง มันสิตาบอด นี่ แม่โปงแม่เป่งเต็มอยู่จะก้อยไข่มดแดง เดี๋ยวมาก้อยสู่กินนะคะ เห็นบ่ล่ะเนาะบัดนี้ ใส่อันนี้ไปเลยค่ะพี่น้อง ใส่พริก ใส่พริก ใส่ผงชูรสพี่น้องค่ะ นี่ผงนัวได้นี่ <laughs> ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายนัวตามใจชอบนะคะทุกคน นี่ก็น้ำปูน้ำปลา อ่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันเลยนะคะทุกคนค่ะ จะใส่หอมอยู่นะ แต่ยังไม่ได้ใส่นะคะทุกคนในนี้ค่ะ ดู เห็นชัดไหมก้อยไข่มดแดงทุกคนดู เราก็ก้อยเข้าไปเห็นไหม กว่าจะได้กินนะคะ เรามาหั่นผักกันก่อน เดี๋ยวจะหั่นผักใส่อัน ก้อยนะคะทุกคนค่ะ หั่นเสร็จแล้วเอาโรยเลยค่ะ ฟิว มันสิบ่ใส่บักนาวนะคะ เพราะว่าก้อยอันนี้มันเมี่ยน แม่เป้งสดๆอยู่แล้ว เดี๋ยวมันจะออกเปรี้ยวๆนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็มันก็จะมีอันนั้นอยู่นำนะ กินกับผักติ้วเดี๋ยวก็สมค่ะ นี่ เดี๋ยวมาซิมซิจะอร่อยไหม โอ้แม่เป้งไต้หนีเบิดแล้ว แม่เป้งลุงไต้หนีงอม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 อยู่พี่น้องเบิ่ง อย่าไปลูกกลับมา เดี๋ยวเขาจะหาว่าแม่โหด ทุกคนเรามาชิมกันสิ อืม จางไปหน่อยนึง อ่ะ จางหน่อยนึงใส่น้ำปลาไปหน่อย แซ่บ ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำการกินกันค่ะทุกคนค่ะแม่เป้งมดแดงนะ อืม แซ่บ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ YouTube ช่องรุ้งซ่าพาแซ่บวันนี้มาจะพบมาเจอกันอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะ พี่น้องมื้อนี้มาพากินอีกแล้วทุกคนค่ะ วันนี้เราจะมากินดู ไตง่อมง่อมนี้เราพี่น้องมันสุดสิแสบตาเนาะโอ้เฮ็ดบาปเนาะข่อย ก้อยไข่มดแดงค่ะ ทุกคนค่ะแม่ปงแม่เป่งไตหนีง่อมง่อมพี่น้องค่ะเบิ่งเนี่ย ทุกคนมากินก้อยไข่มดแดงน้ำกันนะคะ ทุกคนเช่นเคยค่ะ รุ้งซ่าพาแซ่บมื้อนี้เฮ็ดคลิปค่ะทุกคนค่ะ ขนมจีนรุ้งซ่าพาแซ่บค่ะทุกคนค่ะเส้นเหนียวนุ่มดีค่ะ ทุกคนสนใจทักไลน์ทัก ไอ ดี ทุกสิ่งทุกอย่างที่ขึ้นให้หน้าจอนี้เลยนะคะ ทุกคนค่ะทักมาซื้อเลยนะคะ ทุกคน มาค่ะมื้อนี้ คลิปลุงจะขึ้นอยู่กับแสงนะคะ ทุกคนค่ะลุงว่าได้ใส่ไฟท้ายคลิปนะแล้วแต่แสงไฟแสงอีตาเว่นแสงสีเสียนะคะ ทุกคนค่ะ แม่เปง มื้อนี้กินแม่เปงอย่างเดียวบ่กินข้าวนะคะ ทุกคนค่ะลุงสิกินแม่เปงเนาะ เอ้ยกินไข่มดแดง ก้อยไข่มดแดงพี่น้องเบิ่ง ก้อยไข่มดแดงจุกจุก ดูค่ะ จุกจุกเอาห่อกับใบชะพูแบบนี้เลยทุกคนค่ะ มันเข้ากับใบชะพูนะคะ อันก้อยไข่มดแดงเนี่ย อืม อืม อ้อยหอม จะหอมอะไรก่อนดี อืม หอมมากทุกคน หอมเยี่ยวแม่เป้ง หอมใบชะพูเข้ากัน ดู จุกจุก ก้อยไข่มดแดง อือหือ กินกับผักติ้วนะคะ อืม อันนี้คือผักติ้วขาว จะออกเปรี้ยวๆ อืม ผักติ้วขาวแซ่บๆ หอมๆ คำใหญ่ๆ อืม กินกับใบชะพูหอมหอม อืม อืม ไปเป่งข่อยใต้นี้ ไปเป่งข่อยใต้นี้งอมงอม หอมหอมทุกคนค่ะ อืม ห่อกับใบชะพูแบบนี้นะคะ นี่ เมี่ยงไข่มดแดง อืม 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 คำใหญ่ๆ ต้นหอม โอ้ยเหี้ยเริ่มแตกแล้วพี่น้อง อืม อืม อร่อยมาก พี่น้อง อืม อืม เอาไปใกล้ๆ พี่น้องของแซ่บขึ้นอยู่กับผู้มักเนาะ ไผบ่มักก็บ่มักไผมักก็มักนะแต่ลุงมัก ไข่ไม่เป้ง แซ่บๆสุดละ อืม นี่แก้แล้ว พี่น้องค่ะ <laughs> กินจะหมดแล้ว อืม อืม มันเป็น อืม ผัก มันเป็นน้อย อืม มา อยู่สิเบิดพี่น้องค่ะ อืม อ่ะ แซ่บ ทุกคนค่ะรุ้งซ่าพาแซ่บกินเหลือซ้ำนี้ค่ะทุกคนค่ะที่เหลือนี่ไว้นี่ว่าเป็นยังเอาไว้ทะเล่มมีน้องค่ะรุ้งซ่าพาแซ่บมื้อนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณที่มาให้กำลังใจนะคะมื้อนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ